แต่คนคนนี้อย่าลืมเป็นผู้ชนะกินไปเยอะมาก
แต่ดูเขายังสนุกอยู่นะฮะตอนแข่งกินอะไรเงี้ย
โอ้เขา enjoy มากเขากินทั้งหนอน
เออ ครับ
กินทั้งแมลงสาบ
ฮะ
ค่ะ
คุณเคยกินไหมแมลงสาบ
ผมไม่เคยอะผมเห็นแล้วผมก็แบบกลัวผมเป็นคนแพ้ครับ
แมลงที่ขายตามท้องถนนก็ไม่เคยกิน
ไม่เคยครับผม
โดมอ่ะ
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยแซนดี้
ไม่เคยค่ะ
คุณพี่หมู
โอ้ไม่ใช่ค่ะ
เออ ไม่ผมไม่เคยกิน
ไม่เคย จริงเหรอ
จริง
ผมกินแต่แซลมอน
แมลง
เฮ้ย
<laughs> ดูดีปะล่ะ
กินอะไรนะ
แซลมอน
แล้วแล้วแล้วเวลาเป็นไข่ปลาเขาเรียกไข่ปลาอะไร
คาเวียร์เอ้ยดูดีไหมวันนี้
เป็นเป็นเรื่องที่ช็อกโลกมากนะครับตอนนี้ก็ต้องรอผลอย่างเดียวว่าจริงๆเขาจากไปเพราะอะไรพรุ่งนี้มาอัปเดตให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับเอาละครับคุณแจ็คถ้าพูดถึงเรื่องสังคมไทยแล้วแจ็คนึกถึงอะไรเอ่ย
ครับบอส ครับ สังคมไทยนะตอนนี้นะก็คือรอยยิ้มครับของคนไทยนะ
นะครับ นอกจากรอยยิ้มแล้วล่ะ
ก็ต้องมีเรื่องนี้เลยครับพี่วูดดี้ครับความมีน้ำใจของคนไทยแบ่งปันความสุขนะฮะแล้วก็การช่วยเหลือซึ่งกันและกันพร้อมกับรอยยิ้มที่มอบให้ครับผม
เอาละครับใช่แล้วอย่างที่แจ็คพูดนะครับวันนี้เรื่องราวของตำรวจท่านหนึ่งแหละครับ
ครับ
ที่เขาปฏิบัติหน้าที่ที่นอกเหนือจากที่ได้รับแล้ว
อ่า
นะครับเป็นคุณตำรวจที่ใจดีมาก
ครับ
แต่คุณตำรวจคนนี้จะเป็นใครและทำอะไรนั้นไปดูภาพนี้กันครับ มาถึงช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่คุณหมูพิมปกาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมเกี่ยวกับการถูกกรีดกระเป๋าในห้างดังแต่กลับไม่รับความร่วมมือเท่าที่ควรเนี่ยนะฮะเรามาคุยกับเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้กันดีกว่านะครับ
ครับ อ่า
ค่ะ
เล่าเหตุการณ์ย้อนกลับไปสามวันที่แล้วนะครับมันมันเดินอยู่
ค่ะ วันเสาร์ค่ะเมื่อวันเสาร์เออไปส่งน้องนายเรียนรอดอพอเสร็จแล้วก็คือใกล้ๆตรงนั้นหมูก็เออแวะหน่อยดีกว่าตรงบางนา
ครับ ครับ ครับ
ครับ
เออใหญ่มากเลยอย่างเงี้ยนะคะก็คือกะว่าจะไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเปิดเปิดบริษัทเอ่อทำตึกใหม่เปิดบริษัทใหม่อย่างเงี้ยก็
ครับ ครับ อ่า
อ่า
จะไปขนเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างถ่ายรูปไว้หมดทุกอย่างแชะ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 
อ่า
คือวันนั้นวันนั้นคือก็ต้องใช้วิธีจดนะคะแล้วก็ไปหยิบเองถูกไหมคะแต่หมูก็ใช้วิธีถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ อ่า
ครับ
ก็มือถืออยู่เนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พอไปถึงพอชั้นบนลงข้างล่างไปมันเป็นแผนกครัว
อืม
เป็นแผนกครัวเราก็ต้องซื้อจานชามเข้าบริษัทด้วยนะคะ
ครับ
เออ
แล้วก็กำลังเลือกชามอยู่เอ๊ะจะเป็นชุดไม่เป็นชุดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบคือสมาธิอยู่กับตรงชาม
ครับ
ตรงนั้นเราก็มีรถเข็นอยู่หนึ่งอันเข็นของมาเยอะแล้วจากข้างบนอย่างเงี้ยนะคะก็มีรถเข็นแล้วก็เลือกชามเลือกชามสักพักนึงเนี่ย
อ่า
สักพักนึงเราเราก็แบบรู้สึกเอะใจว่าเอ๊ะทำไมที่ต้องกว้างทำไมต้องมาเบียดฉันขนาดนี้ด้วย
อืมอืม
ซ้ายขวาแล้วก็หลัง
มันมีคนมาเบียดคุณ
พี่หมูพี่หมูนี่กระเป๋าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยวันนี้กระเป๋าใบนี้นะคะ
อ่า เอาผมผมผมเป็นคนร้ายไหม
แล้วแล้วพี่หมูหิ้วอย่างนี้อย่างนี้พี่หมูก็กำลังหันหลังเลือกอย่างนี้นะคะ
อ่า
อ่ะคุณเข้าไป
แล้วก็มีทอมทอมหนึ่งคนทอมหนึ่งคนตรงนี้ตรงนี้
เออเออเออ ครับ
อ่า
แล้วก็มีหญิงแก่หนึ่งคนตรงนี้ตรงนี้
ครับอ่ะหญิงแก่อยู่ไหม
เออ
นะคะแล้ว
ครับอ่า
เละละเละละ
ก็ข้างหลังแล้วพี่หมูก็กำลังเลือกอย่างนี้เลือกเลือกอย่างนี้แล้วพี่หมูก็แบบเฮ้ยอะไรกันนักเนี่ยพี่ไม่ได้โวยวายนะคะคือเราเราก็เอะใจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ่า อ่าอ่า อ่า อ่า
เออ
ไม่เดี๋ยวสิยังไม่ใช่
อ๋อยังยัง
อ่า
อย่าให้รู้ตัวแล้วพี่หมูก็แล้วพี่หมูก็แบบว่าทำเป็นแบบ ทำเป็นแบบไม่รู้ไม่
เออ
อ่า
ชี้เดิน
อ่ะ
อ่าอ่า
เดินถอยหลังออกมาอย่างนี้
อ่าอ่ายังไงอ่าอ่า
อ่า
เออ
อ่า
เดินถอยหลังออกมาแล้วพี่หมู
เอง
ครับ
ก็แกล้งวันนั้น
ดูดิ
โอ้โอ้
วันนั้นใส่แว่นใส่หมวก
เหรอ
ใส่แว่นแล้วก็ใส่หมวก
อ่า
อ่ะ
ด้วยก็เลยแบบว่าทำเป็นถอดแว่นคือแบบก็ไม่อยากให้เขาแบบเนียนๆอะนะคะก็
เออ
เออ
ถอดแว่นออกมาทำเป็นแบบว่าจริงๆจะเช็คกระเป๋าแหละว่ากระเป๋าไม่โดนพอเช็คพอเอาแว่นไปปุ๊บ
นี่ นี่
อ๋อ
พระเจ้าแบบว่า
นี่นี่คุณผู้ชม
พอนี้นี่เห็นแล้วมันมีไอเนี้ยไอเนี้ยตกลงมาด้วยเพลง
อุ้ย
โอ้
อย่างเงี้ย พอเพลงเสร็จปุ๊บ
คุณหมูนั่งดีกว่าครับผม
อ่ะ
ผมปวดคอแล้ว
พอ พอตกเพลงเสร็จปุ๊บคือภายในเวลาไม่กี่วิอ่ะคือหมูเห็นแล้วว่า
ฮะ ครับ
เป๋าเป็นรูขนาดนี้นะคะ
นี่
โอ้โห
อย่างนี้อย่างนี้แล้วปรากฏว่าหมูก็เลยเงยหน้าขึ้นไปแล้วก็ชี้หน้าบอกว่า ล้วงกระเป๋า <laughs> ไอ้เนี่ยกรีดกระเป๋าทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เออ
จริงๆไม่น่าถามนะกรีดทำไม
อ่า
มันกรีดไม่ได้
ติดละครมา
ตกใจติดแล้วก็
ติดละคร
<laughs> อินอินอินอยู่
อ่าตอนตอนนั้นตอนนั้นวิ่งตามคนร้ายไหมครับ
แล้ว
อ่า
ไม่วิ่งอ่ะคนร้ายมันก็ยืนแบบเวอร์คือจริงๆมันยังไม่ได้ของไปแล้วหมูได้ยินเสียงแวบๆด้วยนะว่า
เออ
ว่า
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
ยังไม่ได้อ่ะยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้คือมันกรีดเพราะว่ากรีดเข้าไปเนี่ยมันไม่มีของมีกระเป๋าอีกอีกชิ้นใช่ไหมอีกใบใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่จะบอ
ฮะ
อ๋อ
กว่ากระเป๋าแบบนี้นะลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเป็นกระเป๋าที่โดนกรีดเยอะที่สุดเลยนะคะหมูก็แบบ
อ่า พวกแนวลองชองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอ่า
ใช่ค่ะลองลองชองเนี้ยค่ะแล้วก็หมูก็เลยซื้อกระเป๋าเขาเรียกกระเป๋าจัดระเบียบ
ฮะ ครับ
เออ
อยู่ข้างในเวลาเราย้ายกระเป๋าเนี่ยเราก็ยกอันเนี้ยมีกระเป๋าตั้งมีโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
อ่า
ย้ายไปอีกใบหนึ่งเวลาเราผู้หญิงเราจะย้ายกระเป๋าบ่อยนะ
ครับ
ครับพี่หมู
คะเปลี่ยนกระเป๋าบ่อยเราก็เอาใบนี้กระเป๋าจัดระเบียบเนี่ยเวลาย้ายก็ใส่ลงไปอย่างนี้
อืม
อ๋อ
มันก็ไปควานหาอยู่แบบคือถ้ามันเอาใบไปทั้งใบใหญ่เนี่ยเราก็จะรู้สึกแบบ
ใช่
ถูกไหมคะ
นี่ก่อนเข้าเรื่องเลยดีกว่าแล้ว
อ่า
อืม
ตกลงนี่คุณได้เห็นไหมครับว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยคือใครอะไรยังไง
ค่ะ เห็นสิคะพอเงยหน้าขึ้นมาแบบไอ้ตัวล้างหน้าหมูหล่นปุ๊บหมูก็ชี้ล้วงกระเป๋าทำไมอย่างเงี้ยนะคะมัน
อ่า
อ่า
ก็ยืนแล้วหมูแล้วหมูก็แบบก็ต่างคนก็ต่างอึ้งกันนะคะหมูจริงๆถ้ามีสตินิดนึงหมูจะรีบถ่ายรูปตอนนั้นเลย
ครับ แล้วถ่ายรูปไว้ไหมฮะ
ถ่ายแต่ไปไปถ่ายตอนแบบผ่านไปแล้วประมาณแบบสองสามนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วหมูก็แบบล้วงกระเป๋าทำไมแล้วหมูก็แบบมองหามองหา
อ๋อ
ครับ
พนักงานมองหายามไม่มี
อ่า และ
ไม่มีใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
และนี่ใครนี่ใครที่คุณถ่ายไว้เนี่ยฮะ
ใครอ่ะ
คนนี้ที่หมูถ่ายไว้เป็นป้าแก่ๆที่ที่อยู่ทางขวามือเนี่ยค่ะ
อ่า
เป็นป้าแก่ๆที่อยู่ทางขวามือ
หนึ่งในแก๊งสามคน
คนนี้พูดไทยไม่ชัดด้วยนะคะหมูหมูก็ถามคนนี้ว่าล้วงกระเป๋าทำไมแล้วเขาก็พูดพูดลีๆหน่อยนะพูดลีๆหน่อยนะอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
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 คุณหมูเล่าชัดมากเลยนะ
อ่าอ่า
เออเออเอาต่อครับผม
แล้วก็บอกแล้วหมูก็พยายามหาพนักงานหายามในเครื่องแบบไม่มีเลย
เออ
ครับ
แล้วก็มีพนักงานน้องอยู่คนนึงก็หน้าตาเด็กๆนะคะบอกน้องๆคือมันมีทั้งหมดสามคน
ครับ
ครับพี่หมู
พอหมูจับได้เนี่ยเขาก็เดินกระจะเดินแยกย้ายคนนี้ไปทางนี้คนนี้ไปทางนี้อีกคนนึงที่เป็นทอมทอมจะไปทางไหนหมูไม่รู้หมูรู้แต่
อืม เออเออ ครับ
อืม
ว่าป้าคนนี้ไปทางนี้แล้วอ๋อผู้หญิงคนนึงเดินจะเดินขึ้นบันไดสวนทางสวนลูกศรเขาอะค่ะเดินขึ้นบันไดไปหมูก็บอกน้องพนักงานน้องตามคนนี้ไปเนี่ยผู้หญิงเสื้อสีน้ำเงินสะพายกระเป๋าเนี่ยล้วงเอ่อกรีดกระเป๋าพี่เป็นรูเลยอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ อืม
อืม
แล้วปรากฏว่าน้องอ่ะก็วิ่งตามไปหมูก็เห็นน้องวิ่งตามไปหมูก็วิ่งตามยายป้าคนนี้
อ่า
วิ่งตามยายป้าคนนี้แล้วก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็ถ่ายด้านหลังไว้รูปนึงแล้วก็เดินไปด้านหน้าแล้วก็ถ่ายชุบอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่
อืม โอ้
โอ้โห
แล้วก็น้องคนนี้ก็มา
ครับพี่หมู
บอกเออเดี๋ยว
อ่าแล้วดีกว่าแล้วตกลงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ ไหมครับว่าจะทำยังไงต่อหรือว่าจะไปแจ้งความหรือยังไง
โอเค แล้วน้องคนนั้นก็เดินมาบอกว่าพี่หมูครับมาแล้วครับมาแล้วครับแล้วหมูหันไปเราตามได้ไหมครับครับทางนี้ครับพี่หมูก็เดินไปหายาม เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตามคนร้ายไปแต่ตามหัวหัวหน้ารปภมา
โอ้
คือนึกออกไหมคะ
อ๋อ
อ๋อ
คือแล้วแล้วแล้วคนร้ายล่ะเห็นหน้าเขาไหมอะไร
อ๋อ
ครับ
เอ่ออะไรเขาไหมเขาบอกว่าเปล่าครับผมไม่ได้ตามผมไปตามยามมาแล้วซึ่งยามที่นั่นน่ะก็ไม่ได้ใส่เครื่องแบบ
อืม
ไม่มียามในเครื่องแบบสักคนหนึ่งคือเป็นใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็เอ่อกางชุดธรรมดาถามว่าลูกค้าหรือใครหลายๆคนอ่ะจะแบบเวลาเรียกเอ่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอ่ะจะรู้ไหมว่าคนนี้เป็น
ครับ ครับ
เอออ่า
เป็นรักษาความปลอดภัยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้แต่เราก็ไม่ได้เอาเรื่องกับห้างตกลงยังไงฮะ
แล้วก็ ห้างเราเอ่อห้างน้องก็มีน้องพนักงานมาเขาก็ถามว่าเอ่อหมูก็บอกว่าเนี่ยอยู่มุมเนี้ยพี่โดนอัดอยู่มุมเนี้ยค่ะ
ครับ ครับ
กล้องจับได้ไหมเขาก็บอกว่าขอโทษกับพี่ตรงนี้ไม่มีกล้อง
อ่า
หมูก็เลยบอกว่างั้นงั้นตรงนั้นล่ะที่พี่ตามไปเขาก็บอกว่าสรุปแล้วคือไม่มีกล้อง
อ่า
ครับพี่หมูครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักเคารพธงชาติแป๊บนึงเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับพักกันแป๊บนึงครับคุณผู้ชม
อ่า
ครับ
เมื่อกี้ก่อนเคารพธงชาตินะแหมคุณหมูได้เล่านะถึงเหตุการณ์ที่เธอโดนกรีดกระเป๋าที่ห้างดังนะมีสามสาวมารุมล้อม
ครับ
จนกระทั่งมันจับตัวไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า
ใช่บอส
ค่ะ
นะครับแต่ว่าโชคดีที่ของไม่หายให้คุณหมูแนะนำหน่อยดีกว่าว่า
ค่ะ
ว่าให้คุณผู้ชมหลายคนที่ดูอยู่ทางบ้านเนี่ยเขาอาจจะอยากจะทราบเราจะสังเกตคนรอบข้างเรายังไง
อืม
นะครับว่าเรากำลังเนี่ยไม่ปลอดภัยแล้ว
ค่ะ อ๋อก็มันมันก็อย่างที่บอกอะหมูก็อ่านเราก็อ่านเราก็เออเวลาอ่านแล้วเราก็คิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เราจะทำยังไง
ครับ
อย่างเหตุการณ์เนี้ยรุมกันอัดสามคนเนี่ยหมูก็เคยอ่านเจอมาแล้วมันมันผิดสังเกตตรงที่แบบที่ต้องกว้างอะทำไมต้องมาเบียดฉันแบบอัดฉันอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ระวังในที่ที่แบบว่าคนแออัด
อืม เช่นรถไฟฟ้า
นะคะ
อ่ารถไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
อืม
ครับ
รถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยใครก็ตามที่มาเบียดเราเนี่ยเอากระเป๋าไว้ข้างหน้าดีกว่า
ครับ
แล้วก็คือถ้าสาวๆเนี่ยใช้กระเป๋าประเภทนี้กันเยอะมากนะคะก็คือแนะนำให้มีกระเป๋าเอ่อข้างใน
ครับ
อีกหนึ่งใบนะคะเพราะว่าอันนี้กระเป๋ามันบางมากนะคะมีกระเป๋าข้างในอีกหนึ่งใบก็จะแบบช่วยได้เพราะสังเกตดูเนี่ยเขาเข้าไปควานหาหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ฝาก
เออ
มันอยู่ข้างใน
อีกเรื่องฝากอีกเรื่องในรถด้วยใน
คือ
ใช่
อ่า
รถห้ามเอาเอ่อจอดรถไว้ห้ามกระเป๋าไว้คนมันทุบกระจกเลย
ค่ะ
เออ
ใช่
อันตราย
แล้วที่สำคัญสติสตินะ
ฮะ
ครับ
คะเมื่อเมื่อเรารู้ตัวแล้วว่าเราโดนแน่ๆแล้วเนี่ยก็คืออย่างอย่างหมูเนี่ยหมูจะไม่โวยวายตรงนั้นคือถ้าโวยวายตรงนั้นในที่อย่างนั้นนะหมูอาจจะมีสิทธิ์แบบถ้าเขาถือมีดกรีดอยู่ก็อาจจะเสียบเราก็ได้เสียบ
ครับ อืม ครับ
โอ้โห
แล้ววิ่งหนีไปใครจะรู้ถูกไหมคะหมูก็เออทำเป็นแบบเนียนๆถอยๆออกมาในระยะห่างสักนิดนึงแล้วค่อย
อืม
เอ่อเอ่อสังเกตว่าโดนแล้วค่อยโวยวายขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องต้องสังเกตให้ดีๆนะครับคุณผู้ชมต้องระวังตัวที่สำคัญต้องมีสติด้วย
ค่ะ ใช่
ครับ
นะครับคุณจานนี่เคยเจออะไรแบบนี้ไหม
ค่ะ
ไม่เคยอะค่ะเพราะ
ค่ะ
ไม่
ว่าปกติแฟนจะตัวใหญ่
อ่
เขา
อ๋อ
า
ก็จะเหมือน
มีแฟน
อ๋อ
ใช่ค่ะเขา
คุ้มครองอ่ะ
แฟนอยู่ข้างๆนะ
ใช่เขา
อ๋อ
เปิดตัวก็แฟนแล้วอ่ะ
ก็จะอาจจะเล่า
เรา เรา
ยังไม่ถามเลยมีแฟนยัง
ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีแฟนจะจีบไหม
จีบไหมเหรอครับบอสโอ้โหแต่ผมไม่เล่นรักบี้ดิครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณผู้ชมมาพูดถึงคุณแซนดี้กีรติการหน่อยดีกว่านะครับเราได้บอกคุณผู้
ฮะ
ค่ะ
ชมไปแล้วนะว่าชีวิตนี้ไม่เคยคิดเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
อ่า
ว่าจะกลายมาเป็นสาวสวยมีหน้าอกผมยาวสลวยขนาดนี้เพียงเพราะติดใจจากการแต่งหญิงเพียงครั้งเดียวครับ
ค่ะ
อืม
แต่งปุ๊บเปลี่ยนใจปั๊บเลย
มีประเด็นครับบอสที่เขาแต่งครั้งเดียวนะเพราะว่าเขาแต่งปุ๊บทำให้มีคนมาจีบเขาเยอะครับอ่าใช่ไหมฮะเล่า
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
ให้ฟังหน่อยครับผม
เอางี้ดีกว่านะครับเป็น ที่มาก่อนดีกว่าเป็นทั้งนักเรียนวชิราวุธ
อ่าครับ
นะครับนักรักบี้นี่นี่ดูตั้งแต่เด็กเลยนะดูภาพตั้งแต่เด็กเลยนะฮะ
โอ้โห ครับผม
เป็นนักรักบี้แมนมากๆนะครับ นี่โตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็มาเป็นสจวตใช่ไหมฮะ
ครับ
คนไหนอะคนไหนอะคะ
คนไหนฮะคนคน
ใช่อ่ะ
นี่สจว
นี่นี่คนนี้
คน
ตนี่
คนนี้คนนี้นี่นี่นี่
จวนอะ
ครับผม
นี่ มีมีอีกภาพไหมทีมงานนะฮะ อ่า นี่นี่นี่ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยมาเป็นสาวได้ยังไงครับแซนดี้
อ่า
คือจริงๆไม่ไม่เคยคิดที่จะเป็นอะนะคะตอนเด็กๆก็คือหรือว่าก่อนที่จะไปเรียนที่เมืองนอกเนี่ยก็หมอดูก็ทักบอกว่าจะต้องกลับมามีนมผมยาวไปกี่เจ้าก็จะพูดแบบนี้หมดซึ่งโกรธเขามาก
ครับ ฮะ หมอดูทักว่าคุณไปเรียนเมืองนอกกลับมาแล้วจะมีนมผมยาว
จริง
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเขาสะกดจิตเราหรือเปล่าคะ
ไม่ไม่นะไม่ไม่ตอนตอนนั้นมีสติตอนนั้นมีสติค่ะ
แต่ขอโทษที่แต่ตอนนั้นเป็นเกย์หรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เป็นหรือยังไง
อ่า
จะถามว่าเป็นเกย์ก็คงเป็นเกย์แต่ว่าไม่ได้แสดงออกอะไรก็คือเป็นคนเรียบร้อยเฉยๆนะคะไม่
อ่า
อ่า
ไม่ได้แบบกระตุ้งกระติ้งหรือว่ามีมี
อ่า
ครับ
ฝักใฝ่ที่เราจะอยากจะเป็นผู้หญิง
ไม่คิดว่าจะแต่งหญิงแน่นอนชีวิตนี้
ไม่เลยในชีวิตนะคะ
เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็พอดีพอเขาทักก็จะโกรธเขาด้วยบอกว่า
เออ
ทำไมพูดจาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วผลสุดท้ายก็พอไปเรียนเมืองนอกเพื่อนที่เรียนอยู่นิวยอร์กนะคะเพื่อนสนิทเลยตั้งแต่สมัยเรียน
ครับ
ก็บอกเอ้ยลองแต่งตัวไปเที่ยวดิเล่นๆสนุกสนุกก็ไปแต่งเล่นๆกับเขาอะนะคะก็ปรากฏว่าแบบ
อ่า
โอ้โหคนเข้ามาเต็มไปหมดเลยเรารู้สึกว่าเอ้ย่อันนั้นเป็นสิ่งที่เราน่าจะค้นหาหรือเปล่าเพราะว่าช่วงผ่านมาในชีวิตเนี่ยหรือมันเราออกกำลังกายหาตัวเองให้เจอ
นี
work out เต็มที่เลยอะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบ
ครับ
ครับ
เราอาจจะเป็นผู้ชายจริงๆก็ได้หรือว่าเราเราเกิดอะไรขึ้นกับเราแน่อะไรเงี้ยค่ะแล้ววันนั้นก็เลยเป็นวันที่จุดประกายขึ้นมาว่าแบบ
อืม
มันเป็นเหมือนอะไรที่เราค้นหาแต่เราไม่รู้ตัวมาก่อน
อืม
อืมเดี๋ยวถามก่อนครับคุณแซนดี้ว่าตอนนี้เนี่ย
ค่ะมันก็เลยคลิกเข้ามา
ครับ
เปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดหรือยังฮะทั้งข้างบนข้างล่างนี่
โอ้ครบสภาพครบสภาพค่ะครบสภาพ
ครบเลย ยกเครื่อง
จัดเต็มเรียบร้อย
ยกเครื่อง จัดเต็มเรียบร้อยค่ะก็คือที่ถ้าเป็นอยู่ที่เมืองนอกก็เป็นนางสาวไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
อืม
ผ่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โหตอนนี้ก็สี่สิบกว่าแล้วนะคะตอนผ่าตอนอายุสามสิบกว่าค่ะก็คือ
ฮะ
อ่า
จริงๆอย่างที่บอกคือช่วงเวลามันมัน กว่าจะเปลี่ยนนะคะวัยก็สามสิบปลายๆแล้วอะค่ะ
อืม
อะไรเจ็บกว่ากันนะครับ ข้างล่างไม่ไม่
อะไรคุณอยากรู้บ้างเลยเหรอ
ไม่ใช่ผมอยากรู้จะ
เอา
ช่วงไหนบ้าง
เออช่วงไหนเจ็บครับ
นี่ไม่หมายถึงว่าตรงไหนเจ็บกว่ากันข้างบน
ตรงซ้ายหรือขวาหรือตรงกลาง
ไม่ไม่ค่ะจริงๆมันข้างบนเท่ากัน
อ๋อครับ
มันโดนรถสิบล้อวิ่งทับไปทับมาค่ะรอบแรกเพราะเพราะมันตึงไงค่ะเพราะเนื่องจากว่า
โอ้โห มันฉีดยาชาไม่ใช่เหรอหรือว่าฉีดยาสลบ
ใช่ใช่ไม่
เออ
ไม่ใช่เหรอแล้วมันจะเจ็บเลย
ไม่แล้วค่ะเรื่องจากเรื่องนี้คือว่าเผอิญเนี่ยไม่ได้ take ฮอร์โมนก่อนเพราะว่าจริงๆคุณหมอเนี่ยเขาต้องให้
ครับ
take ก่อนแล้วเราเป็นคนแบบแพ้นะคะก็เลยไม่ได้ไม่ได้
ครับ
take ฮอร์โมนอะไรก็คือเหมือนกับ เราพร้อมที่จะเข้าแล้ว
อืม
ก็พอเข้าไปปุ๊บทุกอย่างมันตึงไปหมดเลยนะคะไม่มีความยืดหยุ่นเพราะมันก็เลยเจ็บเนี่ย
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
แป๊บหนึ่งครับตอนที่แต่งหญิงใหม่ๆครั้งแรกอะไรที่อยากให้แต่งต่อ
ครับ
ตอนแรกเลย
คือเหมือนกับเราเราเราเจอคนที่เขาสนใจอะค่ะเหมือนกับให้ให้ความสนใจเรา
อ่า ครับ
ซึ่งเวลาเราไปที่อื่นเนี่ยเราอาจจะต้องยืนเฉยๆนะคะ แต่เวลาไปที่นู่นเนี่ยเราเราเราเป็นผู้ชายจริงๆเข้ามาจีบอะค่ะแล้วรู้สึกว่ามัน
เกิดอะเกิดเลย
จะมันเกิดใช่แล้วมันเป็นความรู้สึกที่
ใช่ค่ะ
อ่า
แปลกนะคะ
ค่ะ
เออ
เหมือนกับว่าคนเข้ามาจีบอะค่ะแล้วมันเหมือนกับโอ้โหเลือดมันพุ่งทั้งร่างกายเลย
เออ คุณต้องลองบ้างแล้วนะใช่ไหมไม่
โอ้ โหจะดีเหรอครับผม
มันจะมีคนมาจีบคุณ
แต่เขาคือไม่ได้แค่สวยอย่างเดียวนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มาเป็นอ่า
เออ
hair stylist ด้วยนะครับให้กับดาราฮอลลีวูดใช่ครับบอส
ใช่ช่วงที่ผ่านมา เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
อืม
ก็หลังจากจบโทนะคะก็ไปเป็น
ครับ
พี อาร์ Director ให้กับบริษัทชกมวยที่เวกัส
เออ
ก็อยู่ในวงการบันเทิงมาตลอด
ครับ
ครับ
ทีนี้บริษัทเนี่ยถูกซื้อไปก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ก็
อ่า
เพื่อนก็บอกเนี่ย you อ่ะมี look มีความสามารถ you น่าจะเป็นสไตลิสต์เราก็ต่อต้านเพราะครอบครัวเป็นตำรวจนะคะแล้วก็ต่อต้านเพราะเราถูกเลี้ยงมาอีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม
ครับ
แต่สุดท้ายก็ไปเป็น เป็นเสร็จก็ไม่รู้เรื่องอีกเพราะเราไปเรียนด้าน cosmetology คือผู้เชี่ยวชาญด้านความงาม
อืม
ครับ
ต้องเรียนทางด้านเคมีชีวะ
ค่ะ
ครับ
กายภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมันไม่ใช่ตัวเราเลย
ฮะ
เราเรียนด้านการตลาดมา แต่พอถ้าพอจบเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ
จบมาด้วยความที่ที่ไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำแล้วเขาก็เผอิญไปอยู่ในร้านในเวสต์ฮอลลีวูดอีกซึ่งเป็นพวกดารามาท
อืม
เวสต์ฮอลลีวูด
ำใช่ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีดารา มีคนนู้นคนนี้มาทำแล้วก็
เช่นเช่นใครบ้างที่เคยที่เคยแตะศีรษะเขามาแล้ว
ก็จะมีพวกเอ่อแอชตันคูเชอร์นะคะ แต่ว่านั่นคือเป็นเพื่อนด้วย แล้วก็จะมีเอ่อแอนดี้ลองอะค่ะที่แบบแฟนของเอิ่ม
อ่า ครับ
ดาราอีกคนหนึ่งดังๆเออเดมี่เราไม่ได้ตัดแต่ว่า
และเดมี่มัวร์อย่างนี้เคยไหมฮะ
hang out กันนะคะ ก็จะดื่มเฮฮาปาร์ตี้กันสมัยก่อน
อ่า ตอนที่เขาคบกันใช่ไหม
อาใช่ตอนนี้เขาคบกัน
ถามนิดนึงเขาแซวกันเองไหมในวงหมู่เพื่อนว่าเฮ้ยเด็กคบกับคนแก่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาแซวกันเองไหม
ไม่ไม่ไม่นะคะ เพราะว่าคือทุกทุกที่มันเปิดเผยอยู่แล้ว แล้วอย่างว่าคือเขา
เออ
get along กันได้ดีมากใช่เพราะฉะนั้นเหมือนเหมือนตอนนั้นแซนดี้ก็
ครับ
มีแฟนเป็นเด็กเหมือนกันซึ่งเป็นเพื่อนกับแอชตันเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ถาม ถามหน่อยดีกว่า
อ่า
แฮงก์กับแอชตันเขาเป็นคนแบบเขาเป็นคนยังไง
ใช่
ตลกนะคะ แล้วก็ปาร์ตี้จริงๆ
เออ
คือคือฝรั่งเวลาปาร์ตี้ก็จะปาร์ตี้จริงๆ
เออ
แล้วเวลาเราไปไหนเราก็จะเข้า วี ไอ พี Lounge ตลอด
เออ
อืม
หรือว่าเป็น House Party อะไรเงี้ยค่ะก็จะไปแบบ
ครับ
late night แล้วก็เต็มที่นะคะ
ได้ข่าวว่าบิน private jet ด้วย
เออ
ก็มีก็ก็มีค่ะ
ยังไงไปที่ไหนยังไงแซนดี้
คือจริง ๆ ตอนนั้นเราดูในหนังเราคิดว่ามันเรื่องโกหก แบบจะเป็นไปได้ยังไงแบบมีคน
เออ
อืม
ขึ้น private jet แล้วไปเที่ยวอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็เกิดขึ้นนะคะ
ครับ
คือคือเราคบกับพวกผู้กำกับ พวกคนที่สร้างหนังเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วเขาเขามีอำนาจมากกว่าดารานะคะ
อ่า
อ่า
อืม
แล้วขึ้น private jet ไปปาร์ตี้กันที่ซัน